โอ้ ดีมทีมช่างในฝันเลยตัวเนี่ย ให้หยังสร้างให้หยังบอกให้ฟังเลยนะ เปลี่ยนโชคเถอะ
แนบ
ผมเนี่ยครับ ดีเลยเขาจะเอาไปตีมีดวะ
เฮ้ยเขาไล่มึงมานู่นมึงจะมานี่อีกเหรอ เนี่ย
มันเป็นเฮียหมา
โอ้เหรอ
เปลี่ยนเนี่ย
เปลี่ยนยางหูแหนบ
โอ้ยางห้องหูแหนบ
แต่มันต้องเปลี่ยนทั้งหน้าทั้งหลังไงเลยต้องถอดออกมาเพราะตัวหน้ามันน่าจะได้อัดออก
ยางหูแหนบนะครับนี่นะครับ หน้าหลังนะครับ นี่ครับ ช่างประยูนกับช่างจักรบรรลัยยนต์นะครับ
ใช้ของแกทำไหม จับทำไม
เปลี่ยนยางรองแหนบนะครับรองหูแหนบ ก็ต้องถอดแหนบถอดสแลกนะครับ บางทีถ้าแน่นไปก็ต้องเอาไปอัดนะครับ
พูดแล้วเรื่องมันเศร้าขอเล่าจักโปก
เราก็ไม่กินกินแล้วสันดานเสียไม่มีใครครบแล้วทุกวันเนี่ย
อ๋อ
ไปถาม
สันดานเสียก็ซ่อมดีครับ
ไปถามสี่น้องเมียเขาประจัก เขาเครียดประจัก
ไม่รู้ว่าค่าอะไรนี่มันจะหมดหรือยัง ให้ไปแล้วด้วย
ยางหูแหนบสึกนะครับนี่ครับ ไม่กี่บาทครับประมาณตัว50 บาท
มันจะไม่ดีดมันยังดีดอยู่ใช่ไหมนะ
มึงกินยาบ้าบ่
เลยหาเอ้ย
กินยาบ้าบ่ น้ำยาทำความสะอาดแผงแอร์น้ำยาอะไร
X11
แผงแอร์
นั่นนะที่ใบฉีดอยู่นะ
โอ้เป็ด
น้ำยาล้างคอย
น้ำยาล้างคอยเย็น
โอ้ยเป็ด
น้ำยาล้างคอยเย็นคอยร้อน
โอ้ย
แต่นี่มันผสมโซดาไฟ
ผสมโซดาไฟ ว่าอยู่ทำไมมันกลิ่นแปลก
โอ้ยเป็ด เป็ดออกนี้สุดเป็ด แก่ยากนะ
ๆไฟล้นเลย มาแล้วครับตัวใหม่ครับ แต่ตีพอออกกับไฟล้นน้องไฟล้นเราก็อัดเอาแต่ว่าไฟล้นมันได้อยู่แล้วไฟล้นเราสนิมมันจะออกเราเคาะมันก็ออกหรอก ตัวเท่าไหร่ยังไง
ก็ใกล้เคียงเลย ใกล้เลย
มันก็เป็นสี่วะ
มันเป็นอย่างนี้ไงนี่เป็นยาง
มันเป็นตัวหุ่นบ่
ตัวไหน
ตัวนี้เหรอ
อืม
เออ
เป็นเหล็ก ข้างหลังเป็นยาง
อ๋อขนาดเป็นเล็ก
หน้าเป็นเหล็ก
ข้างหลังเป็นยางอ๋อ นี่ครับยางสองตัวประกบกันครับ นี่หูหลังครับโอ้ลืมนี่หูหน้า
เสียอีกแล้ว ก่อน เสีย
เบิ้งสร้างแต่ละคนหน้าตาเป็นมหาโจรห่อหน้าห่อตาไปไปปล้นสวัสดนะ สุดยอดเลยวะนี่หัวหน้าโจรนั่นเลยหัวหน้าโจรนั่นเลย เป็นลูกน้องโจรนี่เขาบอกเอาของคุณน้ำเนี่ยนางอกหักซีวีอยู่เนี่ย
จักโกกวะ
ไปหาพี่กันนะเลยอยากจะโบก
ตัวต่ำของดีแม็กเครื่อง2,000อ่ะ 2,500ยังไง
ไปเอาน้ำเลย
อะไร
เอาน้ำเลย
อะไร
150
แล้วของค้ายาบ้า
ไม่มีใช่ไหมครับมีของ
850
อ่า มีของราคา850ถ้ามันมีราคานี้ราคาเดียวหรือว่า ลงได้
แป๊บเดียวแหละ
มีราคานี้ราคาเดียวถ้าไอ้ หมูแหนบพี่
เคยเห็นคนอกหักไหมครับ คนอกหักครับคนบ่มีหัวใจครับ